สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพาทุกคนมารีวิวยาน้ำสมุนไพรแบบผมนะครับ ข้างหน้าผมเนี่ยจะมี สอง ยี่ห้อด้วยกันครับ คือตราปู่แดง แล้วก็ตรากวางสวรรค์นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะมาพาทุกคน test ตราปู่แดงก่อนนะครับ ผมเปิดขวดออกมาครับ แล้วผมเทลงแก้วที่เขาแถมมาให้อันนี้ คือแก้วที่เขาแถมมาให้นะครับ ผมสามารถสัมผัสถึงกลิ่นความ fresh แล้วก็เอ่ออโรมาที่ค่อนข้างออกแนว minty นิดนึงนะครับ คราวนี้เนี่ยเอ่อถ้าเราสังเกตดีๆครับในตัวแก้วเนี่ยด้านล่างนะครับจะมีความหนาแน่นมากกว่าด้านบน จะเป็น layer ที่ออกแนวใสๆนิดนึงครับ แต่ว่าคืออย่างนี้ครับ คือทางตำรวจสอบสวนกลางนะครับ โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ได้เข้าจับกุมและยึดเอ่อของกลางกว่า สิบ ล้านบาทด้วยกัน ซึ่งในของกลางนะครับจะประกอบไปด้วยยาน้ำสมุนไพรตราปู่แดง แล้วก็ยาน้ำสมุนไพรตราเอ่อกวางสวรรค์นะครับ ซึ่งคราวนี้เขาได้ตรวจพบสเตียรอยด์แล้วก็ยาแก้อักเสบต่างๆอีกนานาชนิดเลยครับ คราวนี้เนี่ยทางแบรนด์นะครับเขาได้ออกมาโฆษณาว่าเขาเนี่ยสามารถรักษาโรคต่างๆได้ แล้วก็เป็นเหมือนอย่างกับยาครอบคลุมจักรวาลเลยก็ว่าได้ครับ แต่คือหลังจากที่ทางอย.ได้ตรวจสอบเนี่ยเขาได้พบว่าภายในหนึ่งขวดนะครับได้ประกอบไปด้วยสเตียรอยด์เจ็ดสิบ เม็ดแล้วก็ยาแก้อักเสบอีกต่างๆนะครับอีก สามสิบกว่าเม็ดด้วยกัน คือภายในหนึ่งขวดเนี้ยครับที่ทุกคนเห็นมีเกือบเกือบหนึ่งร้อย เม็ดนะครับที่เป็นยาสเตียรอยด์แล้วก็ยาแก้อักเสบเอออีกหลากหลายยี่ห้อหลากหลายชนิดเลยครับ คราวนี้เนี่ยการที่ได้รับสารเอ่อดังกล่าวที่ผมว่ามานะครับไปเนี่ยสามารถทำให้เกิดอาการข้างเคียงได้อย่างเช่นเอ่ออาการ moon face ก็คือหน้ากลมเหมือนพระจันทร์นะครับอาการ edema คือตัวบวม เอ อาร์ เอฟ ก็คือไตวายเฉียบพลันจนกระทั่งเราสามารถเสียชีวิตจากมันเลยก็ว่าได้นะครับคราวนี้เนี่ยตัวเอ่อเครื่องดื่มดังกล่าวเนี่ยได้รับค่านิยม แล้วก็ถูกซื้อไปโดยกลุ่มผู้สูงอายุเป็นอย่างมากนะครับผมเลยอยากให้ทุกคนนะครับช่วยเตือนภัยแล้วก็ส่งคลิปนี้นะครับต่อไปเพื่อเตือนผู้สูงอายุที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับว่าให้ระมัดระวังเอ่อทั้งสองยี่ห้อนี้ไม่ว่าจะเป็นตราปู่แดงหรือว่าตรากวางสวรรค์นะครับแล้วก็ช่วยระมัดระวังเครื่องดื่ม หรือว่าสิ่งที่เราจะบริโภคเข้าไปก่อนด้วยนะครับว่าที่เราซื้อว่าเนี่ยมันเอ่อมีส่วนผสมที่เขาว่ามาสรรพคุณที่เขาว่ามาจริงหรือเปล่าหรือว่าที่เขาเอ่อออกมาโฆษณาเนี่ยครับมันเกินจริงไหม ยังไงวันนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้นะครับด้วยความปรารถนาดีจากตำรวจสอบสวนกลางครับ สวัสดีครับ